วันนี้ผมจะทดสอบความกล้าของช่าง โดยการให้ไปล้างแอร์ที่สถานีวิทยุของวัดตอนกลางคืนแบบนี้แหละครับ ลองตามไปดูครับ ว่าจะเป็นยังไง ฮ่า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 
วันนี้มีงานล้างแอร์ที่สถานีวิทยุเสียงธรรม คนอื่นไม่อยู่ ไปคนเดียวนะ
ไปตอนนี้เนี่ยครับ
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวให้ของดี ไอ้ไข่
แม่งน่ากลัวชิบหายตอนกลางคืนเนี่ย มาคนเดียวด้วย กลางวันก็ไม่ใช่กูใช้กลางคืน ยิ่งกลัวอยู่ ไฟก็ลืมมามา กลางวันก็ไม่ให้มา ทำไมมาตอนนี้ ดึกดึกดื่นดื่น
มึงเป็นไร กูเอาไฟฉายมาให้เนี่ย ต้องสู้ พอกู้ร้อยละยี่ เฮ้ย มึงเล่นอะไรของมึงวะตกใจหมดเลย เดี๋ยวเมียเอาคืนเดี๋ยวเมียเอาคืน
ไปทำงานต่อมัวจะเล่น ขอใครควงหน่อย ขอประแจหน่อย เฮ้ย เรามาสองคนนี่หว่าใครส่งประแจให้วะ
เอ้า ผมถือไฟฉายอยู่เนี่ยไม่รู้ดิสงสัยจะงานเข้าเลย
เฮ้ย
ตกใจอะไรกันกูมาช่วยมึง นึกว่าผีหลอกเมื่อกี้
พวกมึงเล่นอะไรกัน รีบทำงาน หลวงพี่จะจำวัดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับหลวงพี่มีธรรมะให้ สัพพะทานังธรรมะทานัง ชินะทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมดีกว่าการให้ทานทั้งปวง
สาธุ
เพียบพร้อมอิเลคทริค แหล่งศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับคุณ